สหรัฐมีข่าวดีเรื่องงบประมาณที่ลดลงแต่เบื้องหลังอาจซ่อนความกังวลใหญ่ คุณเคยคิดหรือไม่ว่าการที่ขาดดุลทางการคลังลดลง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เหลือเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ล้านล้านดอลลาร์ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นสัญญาณที่ดีจังๆเลยเหรอ แต่ลองมาดูกันให้ละเอียด เพราะมันมาจากการเพิ่มภาษีนำเข้าที่พุ่งทะยานและการตัดงบการศึกษาอย่างหนัก ซึ่งช่วยชดเชยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในด้านสุขภาพเงินบำนาญและดอกเบี้ยหนี้สาธารณะแต่ที่น่าสนใจคือรายจ่ายโดยรวมยังคงบานปลายออกไปเรื่อยๆ ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์การขาดดุลนี้ลดลงได้ด้วยปัจจัยหลักสองอย่าง รายได้จากภาษีศุลกากรที่เพิ่มสูงขึ้นภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และการลดงบประมาณการศึกษาอย่างใหญ่โต ซึ่งถูกเปิดเผยโดยกระทรวงการคลังสหรัฐเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาหากคุณเป็นผู้เริ่มต้นในเรื่องนี้ลองนึกภาพภาษีศุลกากรเหมือนภาษีพิเศษที่เก็บจากสินค้านำเข้าจากต่างประเทศเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศตัวอย่าง เช่นถ้าคุณนำเข้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากจีนก็ต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มรายได้ให้รัฐบาลแต่ก็อาจทำให้สินค้านั้นแพงขึ้นสำหรับผู้บริโภคทั่วไป และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้น รายได้สุทธิจากภาษีศุลกากรทำสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ในปีงบประมาณนี้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์จากปีก่อนหน้า แต่ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจคือแหล่งรายได้ใหม่นี้ถูกชดเชยบางส่วน ด้วยการลดลงของรายได้ภาษีนิติบุคคล ซึ่งลดลง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์เหลือเพียง สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ภาษีนิติบุคคลคือภาษีที่บริษัทต่างๆจ่ายจากกำไร ซึ่งอาจลดลงเนื่องจากนโยบายทางเศรษฐกิจทำให้รัฐบาลสูญเสียรายได้ในส่วนนี้ ขณะที่รายรับรวมของรัฐบาลสหรัฐในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า พุ่งขึ้น แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ห้าจุดสองสามห้า ล้านล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์หรือ หกเปอร์เซ็นต์ จากปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ โดยส่วนใหญ่มาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ภาษีบุคคลธรรมดานั่นคือภาษีที่แต่ละคนจ่ายจากเงินเดือน หรือรายได้ส่วนตัวซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจช่วยกระตุ้นรายได้นี้ได้มาก แต่แผนกจ่ายก็ไม่น้อยหน้า รายจ่ายของรัฐบาลในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ทำสถิติสูงสุด เช่นกัน ที่ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังประเมินว่าอัตราส่วนขาดดุลต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย จี ดี พี คือมูลค่าทั้งหมดของสินค้าและบริการที่ผลิตในประเทศ ซึ่งอัตราส่วนนี้บอกว่าขาดดุลง่ายๆอาจไม่น่าเป็นห่วงมากนักแต่มันยังคงสูงอยู่ดี ที่น่าสังเกตคือข้อมูล จี ดี พี ไตรมาส สาม ของสหรัฐถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากการปิดหน่วยงานของรัฐบาลบางส่วน ซึ่งอาจทำให้เราเห็นภาพเศรษฐกิจไม่ครบถ้วน แต่ลองจินตนาการดูว่า ถ้าการปิดหน่วยงานนี้เกิดขึ้นนานๆ ก็อาจกระทบต่อบริการสาธารณะได้มาก สกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐกล่าวว่า เขาต้องการลดอัตราส่วนขาดดุลต่อ จี ดี พี ลงสู่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ โดยการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่กับการลดหรือควบคุมรายจ่ายภาครัฐ ซึ่งฟังดูเป็นแผนที่ดีแต่เคน สเมเตอร์ ผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์เพนวอร์ทันบัจิตโมเดล จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียมองว่าการดำเนินนโยบายการคลังในปัจจุบัน เป็นเพียงการโยกย้ายแหล่งรายได้และค่าใช้จ่ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยไม่ลดขาดดุลจริงๆ ดังนั้นเส้นทางนี้ยังคงไม่ยั่งยืนอย่างมาก แต่ที่นี่คือจุดที่เริ่มเกิดความขัดแย้ง คุณคิด ดว่าการเพิ่มภาษีนำเข้าจะช่วยเศรษฐกิจในระยะยาวหรือไม่ หรือมันจะทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้นและกระทบผู้ใช้ทั่วไป ตลอดปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า กระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐ ถูกตัดงบประมาณมากที่สุด โดยรายจ่ายลดลงถึง สองแสนสามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์หรือประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าเหลือเพียง สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เท่านั้นนี่อาจหมายถึงการลดเงินอุดหนุนโรงเรียนหรือทุนการศึกษาที่ช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจส่งผลต่อการศึกษาในอนาคตตัวอย่างเช่น หากงบประมาณลดลงการพัฒนาหลักสูตร หรือการซื้ออุปกรณ์เรียนอาจถูกกระทบทำให้คุณภาพการศึกษาลดลง และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การตัดงบในด้านที่จำเป็นอาจสร้างปัญหาสังคมในอีกหลายปีข้างหน้า ในขณะเดียวกันรายจ่ายด้านดอกเบี้ยหนี้สาธารณะก็พุ่งขึ้น ทำสถิติสูงสุดที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งหก ล้านล้านดอลลาร์ ในปีงบประมาณนี้เพิ่มขึ้น แปดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกเบี้ยหนี้คือต้นทุนที่รัฐบาลต้องจ่ายสำหรับเงินกู้ที่ใช้มาจากนักลงทุน ซึ่งเพิ่มขึ้น เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น และหนี้สะสมมากขึ้นลองคิดดูว่าหากหนี้เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง มันอาจกลายเป็นภาระใหญ่ที่ต้องจัดการ มายาแมกกินิส ประธานคณะกรรมการเพื่อความรับผิดชอบทางงบประมาณของรัฐบาลกลางกล่าวว่า ข่าวดีคือภาษีศุลกากร ช่วยเพิ่มรายได้แต่ในอีกด้านหนึ่งรายจ่ายในหมวดหลักทุกประเภทกลับสูงขึ้น โดยเฉพาะรายจ่ายภาคบังคับและดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทำให้ฐานรากทางการคลังของประเทศยังคงน่ากังวลอย่างยิ่ง และนี่คือจุดที่เราควรหยุดคิด การแลกเปลี่ยนงบประมาณเช่นนี้จะนำไปสู่ความยั่งยืนหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงการแก้ไขชั่วคราวที่ซ่อนปัญหาใหญ่ ดังนั้นคุณคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้ การลดขาดดุล โดยการตัดงบการศึกษา และเพิ่มภาษีนำเข้าถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีหรือไม่ มันจะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของชาวอเมริกันอย่างไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์